อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้พวกเราทั้ง 4 คนมานำเสนอเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ประกอบไปด้วย 1. ประเภทและองค์ประกอบของแผนที่ 2. ประโยชน์ของแผนที่ 3. การรับรู้จากระยะไกล 4. ประโยชน์ของรูปถ่ายทางอากาศ และภาพจากดาวเทียม 5. ระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลก 6. การใช้ประโยชน์ของ GPS 7. ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ 8. การใช้ประโยชน์ของ GIS 1. แผนที่ แผนที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการอธิบายข้อมูลและปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนพื้นโลก การศึกษาถึงความหมาย องค์ประกอบ การอ่าน และแปลความหมายของแผนที่ทำให้มีความรู้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ประเภทของแผนที่ แผนที่แบ่งตามการใช้งานได้ดังนี้ 1. แผนที่อ้างอิง เป็นแผนที่มาตราส่วนใหญ่ที่ใช้เป็นแผนที่ฐานสำหรับสร้างแผนที่เฉพาะเรื่อง แสดงรายละเอียดทั้งทางราบและทางดิ่ง ประเทศไทยใช้แผนที่ภูมิประเทศมาตราส่วน 1:50,000 ชุด L7018 เป็นแผนที่ฐาน 2. แผนที่เฉพาะเรื่อง เป็นแผนที่ที่แสดงข้อมูลเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยใช้แผนที่อ้างอิงเป็นแผนที่ฐาน มีมาตราส่วนเหมาะสมกับการแสดงรายละเอียดต่างๆ เช่น แผนที่ความหนาแน่นประชากร แผนที่อากาศ แผนที่ป่าไม้ องค์ประกอบของแผนที่ 1. ชื่อแผนที่ 2. ขอบระวาง 3. มาตราส่วน 4. สัญลักษณ์ 5. ทิศ 6. ละติจูด 7. ลองติจูด
ประโยชน์ของแผนที่ 1. ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ช่วยในการเดินทางโดยใช้แผนที่ที่แสดงเส้นทางคมนาคมทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ และบอกที่ตั้งของสถานที่สำคัญต่างๆ 2. หน่วยงานต่างๆนำไปใช้ในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับพื้นที่ เช่น กรมที่ดินใช้การสำรวจรังวัดทำแผนที่ออกโฉนด ที่ดินให้ประชาชน 3. ใช้ในกิจการทหารโดยนำไปเป็นข้อมูลในการวางแผนทางยุทธศาสตร์ เช่น การเลือกที่ตั้งค่ายทหาร การทิ้งระเบิดโจมตีทางอากาศ 4. ใช้สำหรับการเรียนการสอน เช่น โรงเรียนใช้แผนที่ประกอบการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจลักษณะทางกายภาพและตำแหน่งที่ตั้งบนโลก 2. เทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ ภูมิสารสนเทศ คือ ศาสตร์สารสนเทศที่เน้นการบูรณาการเทคโนโลยีด้านการสำรวจ การทำแผนที่ และการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่เข้าด้วยกัน เพื่อศึกษาเกี่ยวกับพื้นที่บนโลก โดยอาศัยเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ ประกอบด้วย การรับรู้จากระยะไกล หรือ RS ระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลก หรือ GPS และระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ หรือ GIS การรับรู้จากระยะไกล หรือ RS ประกอบด้วย 2 หลักการคือ 1. การได้รับข้อมูล อาศัยหลักการว่าดวงอาทิตย์ที่เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานตามธรรมชาติ ซึ่งแผ่พลังแม่เหล็กไฟฟ้ามายังพื้นผิวโลก วัตถุแต่ละชนิดดูดกลืนและสะท้อนพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าได้แตกต่างกัน พลังงานที่ถูกสะท้อนกลับจะถูกบันทึกโดยอุปกรณ์บันทึกข้อมูลบนอากาศยานหรือบนยานอวกาศ ได้ข้อมูลที่เป็นรูปภาพ และข้อมูลเชิงเลข 2. การวิเคราะห์ข้อมูล ประกอบด้วยการแปลข้อมูลภาพด้วยสายตา และการวิเคราะห์เชิงเลขด้วยคอมพิวเตอร์ ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์สารสนเทศออกมา เช่น รูปถ่ายทางอากาศ ภาพจากดาวเทียม แผนที่ เพื่อให้ผู้ใช้นำไปเป็นประโยชน์ต่อไป
ข้อมูลจากการรับรู้ระยะไกลมีดังนี้
รูปถ่ายทางอากาศ คือรูปภาพของลักษณะภูมิประเทศที่ปรากฏอยู่บนพื้นผิวโลก ที่ได้จากการถ่ายภาพทางอากาศ โดยผ่านเลนส์กล้องและฟิล์ม ซึ่งถ่ายด้วยกล้องที่ติดไว้บนอากาศยาน ได้แก่บอลลูนและเครื่องบิน ปัจจุบันการถ่ายรูปทางอากาศมีการใช้กล้องดิจิทัลบันทึกข้อมูลเชิงเลขคล้ายกับข้อมูลเชิงดาวเทียม มีรายละเอียดสูงมาก รวมทั้งยังนำไปติดตั้งไว้บนอากาศยานไร้คนขับกันมากขึ้น ทำให้สามารถถ่ายรูปได้ตามขนาดและเวลาที่สะดวกขึ้น
ภาพจากดาวเทียม คือภาพที่ได้จากการถ่าย และบันทึกข้อมูลเชิงเลขของการสะท้อนช่วงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากวัตถุต่างๆ ที่มีค่าการสะท้อนแสงแตกต่างกัน จึงทำให้สามารถจำแนกวัตถุต่างๆ ได้จากการแปลความสิ่งที่ปรากฏบนภาพ เช่น สี ขนาด รูปร่าง ทั้งนี้ดาวเทียมถูกพัฒนาขึ้นหลายรูปแบบตามภารกิจ เช่น ดาวเทียมสำรวจทรัพยากร การใช้ประโยชน์รูปถ่ายทางอากาศและภาพจากดาวเทียม ข้อ 1 ข้อมูลจากดาวเทียมที่มีความละเอียดสูง สามารถใช้ในการติดตามการขยายตัวของเมืองและแหล่งชุมชน เพื่อวางแผนรองรับด้านโครงสร้างพื้นฐาน ข้อ 2 ใช้ข้อมูลในการทำแผนที่ป่าไม้ แสดงพันธุ์ไม้ ประเภทของป่า เพื่อใช้ตรวจสอบความหนาแน่นและขนาดของต้นไม้ และแก้ปัญหาการจัดการด้านป่าไม้ ข้อ 3 ใช้ข้อมูลทำแผนที่การใช้ดิน เพื่อการเกษตรอุตสาหกรรม ผังเมือง เพื่อหาพื้นที่เหมาะสมในด้านต่างๆ ข้อ 4 ใช้ข้อมูลป้องกันเตือนภัย และประเมินค่าความเสียหายจากภัยพิบัติต่างๆ เช่น ดินถล่ม น้ำท่วม สึนามิ ภัยแล้ง ระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลก GPS หมายถึงเทคโนโลยีที่ใช้กำหนดตำแหน่งบนพื้นโลก โดยอาศัยดาวเทียม สถานีภาคพื้นดิน และเครื่องรับ GPS โดยเครื่องรับ GPS รับสัญญาณ มาคำนวณหาระยะเสมือนจริงแต่ละระยะ และจะใช้ข้อมูลจากดาวเทียมอย่างน้อย 3 ดวง มาคำนวณหาตำแหน่งของเครื่องรับ พร้อมทั้งแสดงให้ผู้ใช้ทราบบนจอ LCD ของเครื่องเป็นค่าละติจูด ลองจิจูด และค่าพิกัด UTM
การใช้ประโยชน์ระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลก GPS 1. การคมนาคม ขนส่ง และการจราจร โดยการนำระบบ GPS มาใช้งานควบคุมคู่กับระบบขนส่งสินค้า ทำให้ทราบที่อยู่ปัจจุบันของรถขนส่งสินค้าที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติงานได้ทันที หรือใช้ในการรายงานการจราจร ตำแหน่งที่เกิดอุบัติเหตุ และปัจจุบันนิยมใช้เป็นระบบทางนำในยานพาหนะ 2. การใช้บริการข้อมูลข่าวสารเชิงตำแหน่ง เป็นการใช้งานระบบ GPS ร่วมกับอุปกรณ์สมาร์ทโฟน เช่น การถ่ายรูป การนำทาง การระบุตำแหน่ง 3. การควบคุมเครือข่ายจักรกลในการทำการเกษตร ช่วยลดปัญหาด้านแรงงาน เพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการ โดยติดระบบ GPS ในรถแทรกเตอร์ เพื่อใช้ในการควบคุม การหยอดเมล็ด การหยอดปุ๋ย ให้น้ำ และเก็บเกี่ยวด้วยค่าพิกัดที่แม่นยำ ตามแผนที่และคำสั่งที่ตั้งค่าไว้ 4. การสำรวจตำแหน่งที่เกิดเหตุต่างๆ เช่น อุบัติเหตุทางหลวง ตำแหน่งเรือในทะเล หรือการหลงป่า ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GLS เป็นระบบข้อมูลที่เชื่อมโยงกับพิกัดภูมิศาสตร์และรายละเอียดของพื้นที่ โดยใช้คอมพิวเตอร์และแสดงผลลัพธ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น แผนที่ ภาพสามมิติ สถิติ ตารางข้อมูล ประเภทข้อมูลมีส่วนประกอบ 2 ส่วนดังนี้ 1. ข้อมูลที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของข้อมูลต่างๆ บนพื้นโลก ประกอบด้วยข้อมูลจุด เส้น และพื้นที่ 2. ข้อมูลลักษณะ เป็นข้อมูลที่อธิบายถึงคุณลักษณะต่างๆ ในพื้นที่นั้น เช่น ข้อมูลจำนวนประชากรในกรุงเทพมหานคร ประโยชน์ของเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ GLS ข้อ 1 นำมาเป็นเครื่องมือช่วยวางแผนในการจัดเก็บภาษี ทำให้การจัดเก็บภาษีง่ายและสะดวกขึ้น 2. การจัดทำขอบเขตของพื้นที่ป่าไม้เพื่อวางแผนกำหนดนโยบายกรมป่าไม้ ได้แปลหรือตีความภาพจากดาวเทียม และใช้ภูมิสนเทศ เป็นเครื่องมือในการจัดเก็บข้อมูลไว้อย่างต่อเนื่อง 3. ด้านการบริหารจัดการทำให้การวิเคราะห์หาพื้นที่ที่มีความเหมาะสมสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ด้วยความสะดวกและรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพและลดระยะเวลาในการตัดสินใจ 4. ใช้ระบบ GPS ในยานพาหนะเพื่อการติดตามและบริหารจัดการ เช่น บริษัทด้านขนส่งนำระบบ GPS ไปติดตั้งในรถยนต์เพื่อติดตามเส้นทางเดินรถ